อะไรเนี่ย เสียงกีตาร์ แหมเพราะจริงๆ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Ekburut และเราก็กลับมาอีกแล้วกับเกมนายพราน อย่างเช่นเกม Call of the Wild ของเรานะฮะ The Hunter นักล่า ซึ่งตอนนี้ผมก็ เสียงอะไรนะ อ๋อ เสียงเครื่องนี้เหรอ เป็นแทงน้ำ แทงสูบน้ำใช่ไหม โอ้นี่ก็เป็นไร่ ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปมิสซิสซิปปีนะฮะ กับแมปล่าจระเข้ของเรานะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เอาปืน นี่ ปืนนี้เลย เป็นแบบว่า ไรเฟิล จู่โจม สามารถยิงรัวได้ แต่ว่า ยิงรัว ตอนนี้เสียงดังมาก ไม่เป็นไร ลองปรับเสียงขึ้นอีกสักหน่อย โอเค เสียงผมไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองลดเสียงเกมลงหน่อย ก็ดีนะผมว่า สัก 50 ก็ดังอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร ซึ่งตอนนี้ ผมว่าผมจะมาล่าจระเข้นะฮะ ในการล่าครั้งนี้ของเรา แต่กระสุนเราจะพอไหม ผมว่าไม่น่าจะพอเลย ผมไปซื้อกระสุนเพิ่มดีกว่า โอเค ตอนนี้มีเจ้าแรคคูนร้องมา เสียงกีตาร์โคตรแบบเร้าอารมณ์มาก เหมือนบอยอะไรอย่างงี้ โอเค เราจะไปซื้อลูกกระสุนเพิ่มนะฮะ เพื่อที่การล่าเราจะได้สนุกยิ่ง ขึ้น
Not gonna lie, living in a wetland does have its advantages. Look at the definition on those tracks.
โอเค เราไม่ได้เห็นสัตว์นาน ไกด์ของเราเลยก็บอกว่ามีรอยสัตว์อยู่แถวนี้นะ รอยเท้า ซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นทางด้านของกระสุน ไรเฟิล 308 ใช่ไหม โอ้ นี่ ชุดละ 850 ไปสัก 60 นัดก็น่าจะพอนะผมว่า ไม่ใช่หรอกเงินเราจะหมดแล้ว เงินเราเหลือแค่ 3,000 โอเค โอเค ผมว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีหรอกจระเข้ เฮ้ย มันดอกอะไรเนี่ย อุ้ย ดอกไม้น่าจะหอมน่าดู โอเค เสียงนกมาแล้ว ทางมิสซิสซิปปีผมว่าน่าจะเป็น ไร่เกษตรกร เกษตรกรน่าจะเยอะนะฮะ คือเดินไปทางไหนก็เห็นแต่ ป่าเกษตรกร เกษตรกรรม นั่นแหละ ทุ่งที่เกษตรกรเขาปลูก พืชผักไว้นะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ รกมากเลยเนี่ย แล้วผมจะเห็นนกได้ไงเนี่ย นกร้องมาทางนี้นะฮะ เมื่อกี้ โอเค ข้างหน้าเรามีแม่น้ำ เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะว่ามีจระเข้หรือเปล่า เฮ้ย นั่นใช่ไหม เห็นเป็นดำๆ อุ้ย ใช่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  แหม เปิดมาก็เห็นเลย อ๋อ มันเห็นเรานี่หว่า ไปแล้ว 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 Very hard นะฮะตัวนี้ โอเค ลงน้ำไปแล้ว แหม มันเห็นเราก่อนแฮะ เฮ้ย จิ้งจอกเขา แหม เสียดายเลยฮะ เมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหา อีก สักตัว เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวแน่ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ขอนไม้นะฮะ จระเข้เป็นอะไรที่ล่ายากมากนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ เวลาเรายิงมันตายก็ต้องรอให้มัน ลอยน้ำก่อน ก่อนที่เราจะเก็บซากมันได้นะฮะ เก็บบอดี้ นายนี่ก็เห่าไม่เลิกเลย เฮ้ย นั่นอะไร โอเค เป็น ไม้ เฮ้ย <chuckles> ตกใจหมด ต้นไม้ โอ้ นั่นๆ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค ตรงนี้ ตัวนี้ เป็นจระเข้เพศเมีย เฮ้ย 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 อุ๊ย เสียงมันอยู่ใกล้มาก แล้วก็เสียงลายด้วย อะไรล่ะ แสดงว่ามันมีแถวอีกตัวแถวนี้นะผมว่า หรือจะเป็นตัวที่ลงน้ำเมื่อกี้ โอเค ตัวนั้นเป็น โอ้โห ตัวนั้นนี่เอง โอเคนะฮะ เป็นตัวเมีย แรง เฮ้ย หมาขู่ แสดงว่าอยู่ใกล้ อยู่ในน้ำเหรอ ใช่ไหม โอเค มันน่าจะไปแล้วแหละ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมขู่อะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงมาแล้ว อยู่ทางนี้ ไปไหนแล้ว โอเค น่าจะลงน้ำไปแล้วผมว่า หรือเปล่า เฮ้ยขู่มันเลย S โอเคตอนนี้ผมหลอนแล้ว แรงเจ้าตัวนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แรงไมเนอร์นะฮะ เดี๋ยวผมข้ามมาทางนี้ก่อน ขู่อะไรอะ เสร็จแล้วมีตัวอยู่แถวนี้ฮะ ถ้ามีก็ต้องเห็นดิทำไมไม่เห็น หรือนายกวนเราฮะ S เมื่อกี้อ๋อในนั้น ระยะนี้ไม่รู้นะฮะว่าจะตายหรือเปล่าผมยิงจระเข้ไม่ค่อยถูกด้วย โอเคยิงไปนะฮะหนึ่งนัด อุ้ย2ตัวนี่หว่า ไม่เป็นไรเรายิง ตัวนี้ก่อน โอเคลงน้ำไปแล้ว ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะฮะ ลงน้ำไปอีกตัว ทีนี้ก็ต้องรอ ผมว่าน่าจะยิงไม่ตายนะ เพราะ มุมเรา ห่วยแตกมากเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ แสดงว่ามีตัวบั๊กอยู่แถวนี้เหรอ หรือว่ามีตัวในน้ำ บางทีผมก็มองไม่เห็นนะฮะ เยอะเอ้ย <chuckles> ถูกแล้วเยอะเกินไปปะเนี่ย โอเคมาดูกันว่าข้างหลังมีอะไรหรือเปล่า อือฮึเฮ้ยนั่นๆเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ว่ายอุ๊ย Mythical อื้อฮือนี่แหละตัวที่ผมอยากล่าอุ๊ยแต่ว่ายโคตรไวเลย <chuckles> อุ๊ย ดู Trophy Rate ดิครับแต้มเยอะมาก โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอเคๆค่อยๆขึ้นไปเพื่อน อ้าว มานอนอะไรตรงนี้ โอเคๆค่อยๆย่องไปนะครับ จระเข้คือ มันได้ยินนะครับสัตว์ในเกมนี้จะได้ยินเสียงในระยะ 190 เมตรนี่คือได้ยินแล้วอ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอเค ใจเย็นใจเย็นอุ๊ยนอนแล้วโอเค เดี๋ยวผมว่าเราหามุมเล็งดีๆก่อน โอเคระยะนี้น่าจะได้นะผมว่า มาดูกัน โอเคตรงนั้น เดี๋ยวเรา mark ก่อน mark ก่อนไม่เห็น แต่เมื่อกี้บังอันนี้นี่หว่า บังขอนงั้นเราก็ขยับมาตรงนี้แล้วกัน โอเคมันกำลังนอนอยู่นะฮะนอนอย่างสบายใจเลย อืม อุ๊ย2นัดไปเลย หายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ อุ้ยนั่นอีกตัว นี่แหละผมเจอแบบนี้แหละวิ่ง บนน้ำตื้นๆอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยตัวนี้ hard เลย hard ขอสักหน่อยแล้วกัน อืม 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 <chuckles> 3นัดติด เฮ้ยไม่ได้เนี่ยไปยิงนัดที่4แต่กระสุนหมด โอเคตัวนี้ตายแล้วนะฮะเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้น นี่ไง <chuckles> ลอยมาแล้ว โอเคกำลังลอยมา อุ๊ย แล้วโอ๊ยติดน้ำ น้ำลึกแค่นี้ก็เดินไปไม่ได้ โอเคมาเลยจระเข้ตัวแรกในคลิปนี้
Nope.
ส่วนอีกตัวไม่รู้ว่าอ๋อนั่น <chuckles> ลอยไปแล้ว โอเคตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เรายิงไป3นัดนะฮะส่วนตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่เรายิงไป ตอนแรกๆบน โอเคลอยมาเลยเพื่อน แล้วจริงๆแล้วถ้าลอยมาอย่างนี้แล้วผมก็ไม่กล้าอยู่ดีแหละ โคตรน่ากลัวดูดิ น่ากลัวมาก โอเคมาดูกัน อู้3นัดนัดแรกเข้าปอดแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอะไร ไตเหรอ เออนั่นแหละ แล้วตัวนี้ก็เข้าเป็นทางด้านกระดูกหลัง แล้วก็นัดอุ้ยโดนที่เดียวกันเลย เป็นจระเข้ เพศผู้นะฮะน้ำหนัก362กิโล ก็ยิงไม่โดนโดนจุดสำคัญอยู่ฮะแต่น่าจะยิง เกิน2เม็ด หรือ2ลูกกระสุน โอเค ดูตัวนั้นกันตัวนี้มาแล้ว ลอยมานี่เลยเพื่อน โอเค
That thing's enormous. You are not messing around, the hunter formerly known as Rookie.
อุ้ยตัวนี้ ได้กู
A plus.
ตัวนี้ได้เป็นโกนะฮะเป็น มิติคอลของเรา แรงมิไม่ใช่แรงดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้ยก็แรงนี่หว่า ความระดับความยากระดับความยากเป็นมิติคอล อีกนิดเดียวก็จะได้ไดมอนด์แล้วเนี่ย อีกแค่52ไม่ใช่สิ54 ได้เป็นโก น้ำหนัก 442 กิโลกรัมนะฮะ ได้แคสมา 900 เองอะ เดี๋ยวไม่เป็นไร พูดแต่ตัวนี้น่าเก็บไว้เลยนะเนี่ย แต่เงินไม่พอฮะ ไม่เป็นไร โอเค ผมว่าเราไปหาล่าสัตว์อื่นดีกว่า อุ้ย กระต่าย น่ารักอะ ดูตาบ้องแบ๊วมาก แอ่งน้ำ คือแอ่งน้ำและป่าข้าวโพด คุ้นๆเนาะ เหมือนมี นักล่า2คนเดินมาจากฝั่งนู้น ตอนยิงจระเข้ part ที่2 <chuckles> กระโดดพลาดทำไมอ่ะ อือฮึ เสียงอะไร บอกแล้วมีในนี้ อุ้ยมีฝนตกด้วย โคตรสวยเลย ผมชอบบรรยากาศฝนตกนะ ผมรู้สึกว่ามัน รู้สึกดีอะ โอเค ไม่มีอะไร ตกใจหมด โอ้ย เอส นายยืนได้แย่มาก เมื่อกี้นายจะได้ยินเสียง จระเข้มาจากทางนี้แหละผมว่า ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดอย่างนี้น่าจะมีหมูนะผมว่า ผมเคยเจออยู่นะ เป็นฝูงเลย แบบหมูเหมือนหมูบ้านเราเลยอะ แต่ผิดที่มันตัวอ้วนกว่า โอเคครับ ไม่น่าจะมีสัตว์อะไรให้ล่าแล้วแหละ เดี๋ยวไว้ผม เปิดแมปให้ทั่วแมปก่อน เดี๋ยวค่อยมาล่าใหม่ในอีกอนาคตนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน แมป แป๊บหนึ่ง โอเค ไปเปลี่ยนกันเลย โอเค เราจะเล่นแมป ธรรมดา อันนี้คือแมปเริ่มต้นนะฮะ 2 แมปนี้ เดี๋ยวจะเล่นแมปซาวาน่า หรือเล่นยูคอน ซิวิลิตดีไหม ซิวิลิตไปล่ากวางเอลเหรอ หรือไปล่าฟองฮอน หรือแพะภูเขา อันนี้มัน map อะไร map ใหม่เหรอ หรือเปล่า หรือจะเล่น ยิงนก ไม่ดี ไม่ดี ซาวาน่าก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแฮะ ซาวาน่าไปล่า สิงโตเหรอ สิงโตยิ่งหายากอยู่นะฮะ หรือไปล่าควาย ควายป่า เคปบัฟฟาโล งั้นเราเล่นแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ผมยังไม่อัพลงแฮะ ทางนี้น่าจะมีแม่น้ำอีกไหม มีตรงนั้น แต่ถ้ามีสัตว์ เอ้า อันนี้ได้ เห็นแค่หลัง อุ๊ย มันหลบ มันหลบ แต่มันใกล้มากเลยอะ ผมเดินเข้าไปเพราะว่าวิ่งแล้ว <laughs> วิ่งแน่ นั่นไงไปแล้ว บ๊ายบาย บาย ไปเจอกันเพื่อน ข้างหน้ามีอีกไหม ต้นไม้มันบังอะ อันนั้นนั่น อู้ ดูเขาด้วย เขาสวยมาก ตัวเมีย อ๋อ ไปแล้ว งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน ใช้ปืนนี้บ้างนะฮะ โดน ไม่รู้ว่าโดนจุดสำคัญหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้ ดูแสงตรงนี้ดิ แสงมันแยงตา สวยมากเลยนะ คือกวางมูส ไปล่ากวางมูสเลย โอ้นี่ไปแล้ว โอเค แล้วก็เห็นมันนะฮะ นู่นๆตัวผู้เมื่อกี้ที่ร้อง ยิงสันหลังเลยไหมล่ะ มุมไม่ดีแฮะ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ตาย โอ้นู่นนู่นนู่นหมี มีกริซลี่ตัวใหญ่มากเมื่อกี้เห็น โอ้ไม่ใช่นี่หว่ามูสโอ้ดูเขาเมื่อกี้ดิ งั้นตามฮะ ตาม ยังไงก็ต้องตาม คาริบู ไกลไหม เดี๋ยวดูก่อน 35 2 เดี๋ยวเข้าไปสัก 190 เมตร น่าจะโอเค เฮ้ย ผมว่าจังหวะนี้แหละ โอเค ระยะนี้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม จังหวะนี้ ดูก่อน ไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น ต้นไม้บังหรือเปล่า แต่เมื่อกี้โดนนะ กระตุกเลยเมื่อกี้ ผมชอบจังเลยอะ ผมชอบแบบพื้นที่แบบนี้นะ แบบเนินเขาแล้วต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ามาแบบ วิ่งเล่นอะไรอย่างงี้ เออ ดูแสง ดูแสง ดูแสงที่ส่องผ่านลอดต้นไม้ โอ้โฮ สุดยอดมากเลย <chuckles> สวยมาก วิวแบบนี้ แต่บ้านผมไม่มีนะภูเขาอะ คือ จะไปมีได้ไงล่ะ โอ้ โดนสันหลังฮะ กับเจ้าคาริบู <chuckles> อ่านอย่างงี้เปล่าเนี่ย ไม่ใช่หรอก มันไม่ได้อ่านอย่างงี้หรอก โอเค ทำได้ดีมากเพื่อน เมื่อกี้ไม่ตายนะฮะ ถ้าตายเดี๋ยวไปเก็บ โอเคนะครับ ผมว่าน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วแหละ ใช่ มันน่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ผมเล่นมานานแล้วเนี่ย ก็วันนี้เราก็ยิงจระเข้ไป2ตัวนะฮะ กับเจ้าคาริบู กับเจ้ากวาง ผมเรียกว่ากวางเรนเดียร์แล้วกัน เพราะมันเหมือนเรนเดียร์อยู่นะ นั่นแหละฮะ ก็ อุ้ย มีกริซลี่เลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ekburut PT ด้วยนะฮะ ช่วงนี้คนดู <chuckles> น้อยมากเลย แต่ไม่เป็นไร ก็ช่วงแรกๆของการทำ YouTube ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค นั่นตัวอะไรไม่ใช่ เอ๊ะ แต่ผมยังไม่ถ่ายรูปอันนี้เลยนี่ เออ ปกคลิป ไม่เป็นไร แล้วค่อยถ่ายแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ กับเกม น่าจะเกม Ark นะ เออ เล่นเกม Ark งั้นผมไปก่อนละ บาย